4 นิ้ว 4 โคม ตรงกลางก็มีในส่วนของโคมไฟแขวนโคมไฟห้อยนะครับ เปลี่ยนสีได้ 3 สี 3 ฟังก์ชัน ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันของเฉลียงนะครับ เป็นฟังก์ชันแรกของตัวบ้านนะครับ ด้านหน้าที่เข้าในส่วนของภายในตัวบ้านนะครับ ถือว่าเป็นบ้านที่มีขนาดยาวมากเลยนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับ เป็นครอบครัวขนาดใหญ่ 3 ห้องนอนนะครับ เข้ามาชมส่วนของห้องโถงกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ห้องโถงขนาด5คูณ5เมตร50นะครับ ภายในก็เป็นโทนสีขาวนะครับ เป็นโทนสีขาวคันบุรี เป็นโทนสว่าง ในส่วนของช่องแสงก็มีอยู่ 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของด้านทิศตะวันตกนะครับ ติดตั้งม่านนะครับ โดย SR ผ้าม่าน ขนาดห้องก็4คูณ3เมตร50นะครับ ในส่วนของห้องแรกนะครับ เป็น Master Bedroom นะครับ ช่องแสงก็มีให้อยู่ 2 ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งนะครับ ห้องน้ำนะครับ ในตัวของห้องนอนนะครับ ก็มีโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ก็กั้นด้วยฉากกั้นนะครับ ขนาด 10 เซนเป็นฉากปูนนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องขนาด 40คูณ40 สีเทาอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของรายละเอียดของห้องครัวกันก่อนนะครับ3คูณ7 เมตรนะครับ ยาวไปถึงประตูลงหลังบ้านเลยนะครับ ดูมุมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ
เป็นดารานะ
ถ่ายไว้แล้วเนี่ยถ่ายไว้แล้วเนี่ย โอเค สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค พี่แนะนำตัวหน่อยครับผม
อันนี้ชื่อสาค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าผมอยู่ที่ไหนเนาะตอนนี้ครับ
อยู่บ้านหนองขวาวอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
โอเค พี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็บ้านหลังนี้ก็เป็นผลงานของช่างสุเทพหลังที่ 8 แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้รีวิวทุกหลังของแกนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นบ้านหลังใหญ่เลยไซส์ใหญ่เลยงบประมาณ
ค่ะ
อยู่ที่แกแจ้งไว้ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1.7 ล้านนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าเจอช่างสุเทพจากที่ไหนครับรู้จักช่างสุเทพจากที่ไหนครับ
อ๋อไป เจอใน YouTube ค่ะ
ช่องอะไรเนาะครับช่องผมไหม
ช่อง
บ้านสวนห้วยจระเข้มากนี่ไหมครับอ๋อก็เป็นทั้ง
ใช่ค่ะ
FC ผมด้วยเป็นทั้ง FC ช่างสุเทพด้วยใช่ไหมครับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับถ้าเห็นผลงานของช่างสุเทพจาก YouTube แล้ว ยังตัดสินใจ ทำเลยไหมครับหรือว่ายังไม่ตัดสินใจทำ
ดูไปเรื่อยๆดูไป หลายๆคลิป
ครับ
ดูไป นานนะคะกว่าจะตัดสินใจ
หมายถึงหลายๆคลิปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ หลายๆคลิปเลยเนาะ
ค่ะ
ติดตามแต่ผลงานของช่างสุเทพคนเดียวเลยใช่ไหมหรือว่า
ก็
หลายๆคนด้วย
มีคนอื่นบ้างค่ะแต่ว่า
อ๋อ
สนใจ
ช่างสุเทพ
ของใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็เห็นผลงานนะครับ
อ๋อ
มีความกังวลใจอะไรบ้างไหมครับในการเลือกช่างแต่ละ
มีความกังวลใจ
ครั้งนะครับในการจะสร้างบ้านนะครับ
คือมีความกังวลใจคือกลัวโดนหลอก
ครับ ก็โดนหลอก
ใช่ค่ะ
เชิดเงินอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะ <laughs> ช่วงนี้เยอะ
ตรงนี้เยอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เคยเจอกับตัวหรือว่าได้ยินข่าว ต่อๆกันมาครับ
ได้ยินข่าวแล้วก็เคย มีเนี่ยแถวแถวเนี้ยมี
อ๋อแล้วเป็นยังไงช่างสุเทพครับ
ก็ดูจากรีวิวก็ไม่มีปัญหานะ
มาถึงว่าผลงานช่างสุเทพหลังนี้นะครับหลังของพี่นะครับ
อ๋อ
เป็นยังไงการทำงานของช่างสุเทพนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถูกใจอะค่ะ
ถูกใจเนาะ
ค่ะ
คุยง่ายไหมครับ
คุยง่าย
บ้านหลังนี้มีส่วนต่างอะไรบ้างไหมครับ
ส่วนต่าง ไม่มีนะ
เท่าที่เห็นเลยใช่ไหมครับหลังนี้อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็รู้สึกโอเคใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ
มั่นใจเพราะอะไรถึงมั่นใจครับช่างสุเทพ
มั่นใจ ก็ มั่นใจก็คือว่าเราเข้าไปดูคนในเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าไปดู
ในคลิปใน YouTube
ในคลิปใน YouTube หลายๆหลังแล้วก็
หลายๆหลัง เพื่อ ตัดสินใจ
จ้ะแล้วก็เข้าไปติดตาม
อ๋อ
ที่เขาทำผลงานไว้อะไรแบบเนี้ย
ครับ
ก็เลยได้ตัดสินใจ
ครับ ทำ
โทร
โอเค
โทรคุยกับเขาให้มาคุยกันว่าเราอยากจะทำบ้านกับคุณอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ค่ะเขาก็ มา
ครับ
ก็ได้มาคุยกันอะไรกันก็ ตัดสินใจทำกับเขาเลย
ครับ ครับแล้วหลังจากที่ตัดสินใจทำไปแล้วแล้วก็ ทำสัญญาแล้วก็ตั้งแต่ก่อสร้างมาจนถึงเสร็จนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่จะมาส่งมอบครับก็เป็นยังไงครับตั้งแต่เริ่มต้นสร้างจนเสร็จอย่างที่เห็นทุกวันนี้ครับในส่วนของผลงานในส่วนของการทำงานของช่างนะครับด้านการทำงานนะครับความรับผิดชอบอะไรเงี้ยเป็นไงครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ความรับผิดชอบโอเคค่ะ
โอเคไหมครับ โอเคเนาะ
ค่ะ
ถือว่า
ถือว่าโอเคเลยค่ะ
โอเคเลยเนาะ
ค่ะ
ถือว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังค่ะ
การตัดสินใจครั้งนี้ถือว่า
ค่ะชอบ
ชอบ
ชอบคือว่าเขาละเอียดอ่อนกับพวกเนี้ย
ครับ งานผล
พวกไฟพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่
จ้ะ
โอเคครับ
ถูกใจ
ถูกใจนะครับ
<laughs> ค่ะ
มั่นใจ
ค่ะ
ก็ฝากยังไงถึงท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับเกี่ยวกับผลงานของช่างสุเทพนะครับ
ก็ท่าน ก็ใครที่กำลังมองหาช่างสร้างบ้านอยู่แล้วก็อยากให้มองช่างสุเทพ
ครับ
ไม้แบบ
ครับ
ค่ะก็คือทำแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวังเนาะการันตีจากเจ้าของบ้านเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคพี่เป็นเจ้าของบ้านเนาะพ
ใชู่ค่ะ
ดจากใจเลยนะผมก็ไม่ได้ให้เขียนสคริปต์ไม่ได้อะไรนะครับไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรนะครับเนี่ยครับมือเปล่าครับ
ค่ะ <laughs> ไม่พูดจากใจเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็เตก็ต้องขอบคุณไปยังพี่ด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการช่างสุเทพไม้แบบแล้วก็ยังเรียกใช้บริการ
จ้ะ
SR ผ้าม่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของ SR ผ้าม่านนี้ทราบมาจากที่ไหนครับ
ทราบมาจาก
ช่างสุเทพเหมือนกัน
ก็ ไม่ของเนี่ยของน้องเนี่ยแหละ
อ๋อดูใน YouTube ด้วยอ๋อครับโอเค
จ้ะค่ะ ว่ามีผ้าม่านของ SR ผ้าม่านด้วยอะไรอย่างนี้ก็เลยถามพี่สุเทพว่ามีผ้าทำผ้าม่านด้วยเหรออะไรเงี้ยพี่เขาก็แนะนำพี่เขาก็บอกค่ะ
อ๋อ ครับครับโอเคก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้พี่มีความสุขกับบ้านหลังใหม่นะครับ
ค่ะ
โอเคครับโชคดีครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันอีกแล้วกับช่องบ้านสวนห้วยจระเข้มากนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับมาอยู่หน้าบ้านผลงานของช่างสุเทพนะครับไม้แบบก็ถือว่าเป็นช่างที่มีอุปการะคุณต่อช่องของเรามาโดยตลอดเลยนะครับได้ใช้บริการครับให้มารีวิวบ้านผลงาน ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางไว้เป็นไอเดียนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับอยากจะสร้างบ้านนะครับก็ติดต่อไปหาช่างสุเทพไม้แบบได้เลยนะครับ ก็เป็นบ้านหลังที่ 8 ของปีนี้แล้วนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้รีวิวทุกหลังนะครับก็รีวิวเป็นบางหลังของช่างสุเทพนะครับก็ต้องขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการนะครับช่างสุเทพไม้แบบนะครับให้มาสร้างบ้านสวยๆหลังนี้นะครับแล้วก็เรียกใช้ SR ผ้าม่านครับมาติดตั้งม่านให้กับบ้านหลังนี้ด้วยเช่นกันนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็บ้านเป็นโทนสีส้มนะครับก็เป็นบ้านที่กำลังอยู่ในช่วงกระแสมาแรงเลยนะครับสีส้มนะครับก็เป็นบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่146 ตารางเมตรนะครับด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 9 เมตรลึก 14.5 เมตรนะครับมูลค่าอยู่ที่ 1.7 ล้านบาทฟังก์ชันก็มีอยู่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับแล้วก็เฉลียงระเบียงยาวหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปชมส่วนของด้านหน้ากันก็คือเฉลียงนะครับหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านนะครับ ก็ด้านหน้ากว้างอยู่ที่ 9 เมตรนะครับอย่างที่พูดไว้นะครับเฉลียงนะครับยาวอยู่ที่9คูณ 2.5 เมตรนะครับในส่วนของเฉลียงก็ยื่นออกมาจากหน้าบ้านอีก2เมตร50ก็ถือว่าเป็นลายเซ็น signature ของช่างสุเทพเลยนะครับก็ตกแต่งสไตล์ประมาณนี้นะครับ มีในส่วนของ ระแนงปูนครับขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นเส้นยาวสีแดงนะครับ มองเห็นแต่ไกลโดดเด่นมองเห็นแต่ไกลนะครับ บ้านก็สูงที่ประมาณ 40นะครับ50 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของหลังคาก็เป็นหลังคาเมทัลชีทสีส้มนะครับหลังคามีอยู่3 step ตัวบ้าน2 step แล้วก็เฉลียงระเบียงหน้าบ้านอีก1 step นะครับ บ้านนี้ก็จะหันไปทางทิศใต้นะครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นฝั่งทางทิศตะวันออกของตัวบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของเส้นสายสีขาวที่เห็นก็เป็นบัวปูนนะครับตกแต่งด้วยบัวปูน มุมบ้านก็กรุด้วยไม้ฝาเทียม ทาสีส้มเข้มขึ้นมาจากในส่วนของผนังตัวบ้านนะครับ ด้านหน้าก็กรุด้วยไม้ฝาเทียมเช่นเดียวกันนะครับสลับด้วย กระจกนะครับในส่วนของช่องแสงของห้องนอนและก็ห้องโถงเป็น หน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวบานโชว์อลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียว ผนังเป็นโทนสีส้มอ่อนๆนะครับไม้ฝาเทียมเป็นโทนสีส้มเข้ม ระเบียงตรงนี้ก็ในส่วนของพื้นก็เป็นกระเบื้องขนาด 40 x 40 ลายไม้นะครับ ยาว 9 เมตรระเบียงก็เป็นเหล็กกล่องสีดำทาสีดำนะครับเป็นระเบียงเหล็กกล่องกันตก แล้วก็สลับด้วยม้านั่งนะครับฝั่งตรงข้ามทางนู้นนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้าหลุม2 สเต็ปนะครับลึกอยู่ที่ประมาณราวๆ20 เซนนะครับ ก็ได้ในส่วนของโคมไฟดาวไลท์ LED นะครับ4 นิ้ว 4 โคมตรงกลางก็มีในส่วนของโคมไฟแขวนโคมไฟห้อยนะครับ เปลี่ยนสีได้3สี3ฟังก์ชัน ตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันของ เฉลียงนะครับเป็นฟังก์ชันแรกของตัวบ้านนะครับด้านหน้าที่เข้าในส่วนของภายในตัวบ้านนะครับ ในส่วนของเสาตกแต่งก็มีอยู่4ต้นนะครับ เป็นระเบียงของตัวบ้านนะครับ กรุด้วยกระเบื้องลายหินธรรมชาติแล้วก็ ตัดด้วยเส้นสายบัวปูนนะครับเป็นปูนปั้นทาสีขาวนะครับ ฐานบ้านก็เป็นสีส้มเข้ม ตรงนี้เป็นปูนนะครับท่านผู้ชมปกติเห็นช่างสุเทพ ใช้เหล็กกล่องแต่บ้านหลังนี้ใช้เป็นปูนเลยนะครับ บันไดตรงนี้ก็มีอยู่3ขั้นนะครับจมูกบันไดอลูมิเนียม ราวบันไดก็เป็นเหล็กกล่องนะครับ เช่นเดียวกันกับในส่วนของระเบียงนะครับ มานั่งตรงนี้ก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็ไม้จริงนะครับ ประตูตรงนี้ก็เป็นประตูเข้าไปในส่วนของฟังก์ชันข้างในบ้านนะครับในส่วนของโคมไฟส่องสว่างหน้าบ้านก็เป็นโคมไฟกิ่งสองบนล่างนะครับมีอยู่4โคมตกแต่งติดตั้งตามเสาทั้ง4เสาของระเบียงเฉลียงหน้าบ้านเลยนะครับ ก็มีระแนงเหล็กกล่องสีดำนะครับอยู่ในส่วนของฝ้านะครับฝ้าเฉลียงหน้าบ้าน ด้านนี้ก็เป็นด้านทางทิศตะวันตกของตัวบ้านนะครับ ก็อีกมุมหนึ่งของเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของฝ้ารอบนอกของตัวบ้านนะครับก็เป็นฝ้าแบบสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศนะครับก็ถือว่าเป็นฝ้ารอบนอกที่ติดตั้งในส่วนของแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบมีรูระบายอากาศรอบบ้านเลยนะครับไม่มีส่วนของแผ่นสมาร์ทบอร์ดแบบผิวเรียบนะครับ โครงหลังคาก็เป็นไม้ฝาเทียมนะครับสีส้มเข้ม ด้านข้างของตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราชมในส่วนของด้านนอกกันก่อนนะครับประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นบ้านที่มีขนาดยาวมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นบ้านไซส์ใหญ่นะครับเป็นครอบครัวขนาดใหญ่3ห้องนอนนะครับ หน้าต่างของตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างของห้องโถงห้องนอนห้องครัวนะครับด้านหลังก็เป็นฟังก์ชันห้องครัวก็มีประตูทางเข้าในส่วนของ ห้องครัวนะครับเข้าออกได้2ทางหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในกันนะครับ เข้าไปชมในส่วนของภายในกันนะครับ บันไดครับอยู่ตรงกลางบ้านเลยนะครับ เฉลียงหน้าบ้านนะครับ ประตูก็สไลด์ซ้ายขวานะครับ มีประตูอยู่2บานนะครับบานใหญ่เลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมดำกระจกใสตัดเขียวนะครับ มุ้งลวดก็แถมให้นะครับ เข้ามาชมส่วนของห้องโถงกันนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับห้องโถงขนาด5 คูณ 5 เมตร 50นะครับภายในก็เป็นโทนสีขาวนะครับเป็นโทนสีขาวพันบุรีเป็นโทนสว่าง ในส่วนของช่องแสงก็มีอยู่2ด้านนะครับด้านหน้าแล้วก็ในส่วนของด้านทิศตะวันตกนะครับ ติดตั้งม่านนะครับโดย SR ผ้าม่าน สีเขียวนะครับเขียวขี้ม้าประมาณนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้าในส่วนของประตูก็จะเป็นม่าน2ชั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นม่านพับนะครับ ก็เป็นรายละเอียดของห้องโถงนะครับ ในส่วนของพื้นนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด60 x 60สีครีมนะครับ แล้วก็ขอบก็ตกแต่ง ให้ดูสวยงามเรียบร้อยด้วยบัวพื้น PVC ลายไม้นะครับ ก็ทุกฟังก์ชันเลยยกเว้นในส่วนของห้องน้ำนะครับ เรามาชมในส่วนของด้านบนกันบ้างนะครับของห้องโถงครับเป็นฝ้าหลุม2 step นะครับลึกประมาณ20 เซนนะครับตก step ละ10 เซน นะครับ ในส่วนของภายในหลุมก็ทาสีส้มนะครับเห็นไหมครับ ก็ประกอบไปด้วยในส่วนของไฟนะครับก็มีดาวไลท์ LED 4 นิ้ว 4 โคมตรงกลางก็เป็นโคมไฟ ช่อนะครับเปลี่ยนสีได้3สี เรามาชมในส่วนของฟังก์ชันห้องนอนนะครับห้องน้ำห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงนะครับเชื่อมโยงไปยังในส่วนของห้องนอนนะครับด้านหน้ากับห้องนอนด้านหลังนะครับ ฝั่งทางขวามือของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ทางนี้จะเป็นเชื่อมโยงไปยังในส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องนอนครับฝั่งซ้ายมือของตัวบ้านนะครับ โถงตรงนี้ก็เป็นโถงทางเดินนะครับขนาด1.80 เมตรยาว3.50 เมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโถงย่อยนะครับ2 คูณ 1.80 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ เราไปชมในส่วนของห้อง Master Bedroom กันท่านผู้ชมเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ เราดูรายละเอียดตั้งแต่ประตูเลยนะครับเป็นประตูไม้อัดลายก็ประมาณนี้นะครับ ขนาดก็80สูง2 เมตรนะครับ ลูกบิดก้านโยกนะครับเขาควาย ขนาดห้องก็4 คูณ 3 เมตร 50นะครับในส่วนของห้องแรกนะครับ เป็น master bedroom นะครับช่องแสงก็มีให้ อยู่2ด้านเลยนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าปลอดโปร่งโล่งนะครับ บวกกับผนังก็เป็นโทนสว่างนะครับ ก็ ในส่วนของผนังก็เป็นสีขาวครีมนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมพูดสีขาวควันบุหรี่นะครับ ถ้ามองดูดีๆจะเป็นสีขาวครีมนะครับประมาณนี้ขออภัยด้วยนะครับ ด้านบนก็ได้ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบนะครับซาลาเปาตรงกลาง1โคมดาวไลท์ LED 4 นิ้ว4โคมนะครับ เป็นในส่วนของแสงสว่างของห้องนอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งนะครับตรงนี้ก็จะเชื่อมไปในส่วนของระเบียงเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องที่ได้วิวสวยงามนะครับ หน้าต่าง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำในตัวกับห้องนอนนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ 1.80 เมตรคูณ2.50 เมตรนะครับประตู UPVC ขนาด70สูง2เมตรนะครับก็เจาะช่องแสงให้ด้วยนะครับเป็น ช่องแสงกระจกพ่นฝ้านะครับลวดลายก็ประมาณนี้เลยนะครับ UPVC 70สูง2เมตรนะครับ ห้องน้ำนะครับในตัวของห้องนอนนะครับก็มีโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ก็กั้นด้วยฉากกั้นนะครับขนาด10เซนเป็นฉากปูนนะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้องขนาด40คูณ40สีเทาอ่อนๆนะครับ ก็เป็นพื้นของห้องน้ำนะครับทั้งโซนแห้งโซนเปียกเลยนะครับ ในส่วนของโซนแห้งก็มีชักโครกนะครับก็จะได้ในส่วนของชักโครก 2 piece นะครับสายชำระเป็นสายแบบอ่อนนะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือแบบขาตั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลายเซ็นของช่างสุเทพอีกแล้วนะครับ ท็อปวางของนะครับอุปกรณ์อาบน้ำแจกันดอกไม้ก็วางได้นะครับ กระเบื้องบุผนังก็เป็นกระเบื้องผิวนูนเซรามิก สีขาวๆนะครับขาวๆนวลๆนมๆประมาณนี้นะครับ บุถึงฝ้าข้างบนเลยนะครับ ด้านบนในส่วนของฝ้าก็ติดตั้งพัดลมดูดอากาศนะครับชนิด ติดอยู่บนฝ้านะครับ โคมไฟในส่วนของ แสงสว่างห้องน้ำก็ดาว LED 4 นิ้ว 2 โคมนะครับ ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบเป็นยิปซัมกันชื้นนะครับเพราะว่าห้องน้ำมีความชื้น ผนังก็ตัดด้วยกระเบื้อง คล้ายๆกับกระเบื้องโมเสกนะครับ นี่ครับ ตัดให้ดูมีมิติขึ้นนะครับ เรามาชมในส่วนของโซนเปียกของห้องน้ำในตัวของห้องนอนนะครับก็มีช่อง built-in ให้นะครับตรงนี้นะครับ เบิ้ลผนังมาอีก1แถวนะครับเพื่อจะทำเป็นช่องวาง อุปกรณ์อาบน้ำนะครับแชมพูอะไรเงี้ยวางได้นะครับ ตามมุมก็ตกแต่งด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ ให้ดูสวยงามเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเบื้อง บุผนังผิวนูนเซรามิกสีดำนะครับในส่วนของ rain shower hand shower นะครับโซนอาบน้ำนะครับ rain shower hand shower ก็จะเป็น โทนสีดำนะครับสไตล์โมเดิร์น เครื่องทำน้ำอุ่นก็อยู่ในงบเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของก๊อกผนังก็มีให้นะครับนี่ floor drain นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือรายละเอียดของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องแสงด้วยนะครับช่องระบายอากาศของห้องน้ำนะครับอีกช่องหนึ่งของห้องน้ำนะครับ กระจกพ่นฝ้าหน้าต่างบานกระทุ้งอลูมิเนียมดำมุ้งลวดก็มีให้นะครับประมาณนี้ โอเคเรามาชมในส่วนของห้องที่อยู่ถัดจากห้อง Master Bedroom นะครับ ห้องนี้ครับรายละเอียดตั้งแต่ประตูนะครับก็เหมือนกันนะครับ ขนาดก็3เมตร50คูณ4เมตรนะครับ ภายในก็เป็นโทนสีขาวครีมอ่อนๆ soft ๆนะครับ มีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้มืดไม่ได้ทำให้ห้องนี้ ดูแล้ว มืดลงแต่อย่างใดนะครับในส่วนของผนังก็เป็นโทนสว่างด้วยก็ทำให้ห้อง สว่าง ไม่แพ้ในส่วนของห้องนอนห้องที่1แล้วก็ห้องโถงเลยนะครับ ข้อดีของสีโทนสว่างก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่ทำให้ห้องทึบหรือมืดนะครับ ดูปลอดโปร่งโล่งสบายตา ในส่วนของม่านตรงนี้ก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งนะครับเป็นสีครีมนะครับ ดูแล luxury มากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ บัวพื้นนะครับกระเบื้องก็เป็น กระเบื้องเช่นเดียวกันนะครับทั้งหลังเลยยกเว้นห้องครัวกับห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ ฝั่งทางขวามือของตัวบ้านนะครับ ห้องนอนห้องที่1นะครับ ฝั่งทางขวามือของตัวบ้านนะครับ ถอยมาก็เป็นโถงทางเดินไปยังในส่วนของห้องนอนที่3นะครับฝั่งซ้ายมือของตัวบ้านแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับ เรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องนี้กันนะครับ รายละเอียดประตูเช่นเดียวกันนะครับไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ขนาดก็3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับ เป็นในส่วนของห้องนอนที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายที่ตะวันตกของ ตัวบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับมีช่องแสงอยู่ด้านเดียวนะครับยังไม่ได้ติดตั้งม่านนะครับเหลือช่องเดียวนะครับ สว่างเช่นกันนะครับสีโทนสว่าง ด้านตรงข้ามของประตูของห้องนอนห้องที่3นะครับ พื้นก็เป็นกระเบื้อง กรานิโต้สีครีม60 คูณ 60นะครับ ด้านบนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดาวไลท์4นิ้ว4โคมซาลาเปาตรงกลาง1โคมนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่3นะครับ ปลั๊กนะครับจะอยู่ด้านล่างสวิตช์อยู่ด้านบนนะครับ ภาพรวมของห้องนอนห้องที่3นะครับ โอเคครับเราไปดูส่วนของห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำรวมเป็นฟังก์ชันสุดท้ายก็มี ในส่วนของประตูนะครับเป็นฉากกั้นระหว่างห้องครัวกับโซนที่พักอาศัยนะครับ ประตู บานเลื่อนรางบนอลูมิเนียมดำกระจกใสตะเขียวนะครับบานใหญ่เลย ประมาณ เมตร30เมตร40ประมาณนี้นะครับ ห้องครัวก็อยู่ที่3 คูณ 7 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของรายละเอียดของห้องครัวกันก่อนนะครับ3 คูณ 7 เมตรนะครับยาวไปถึง ประตูลงหลังบ้านเลยนะครับ ก็มีหน้าต่างแล้วก็มีประตูนะครับในส่วนของช่องแสงช่องระบายอากาศนะครับแล้วก็หน้าต่างตรงนี้ในส่วนของอยู่บนซิงค์ล้างจานนะครับในส่วนเคาน์เตอร์ก็เป็นเคาน์เตอร์ยาวนะครับ หน้าเคาน์เตอร์ก็ปลูกด้วยกระเบื้องเซรามิกผิวนูนประมาณนี้ บานซิงค์ก็เป็น UPVC สีน้ำตาลนะครับบานซิงค์เดี่ยวบานซิงค์คู่บานซิงค์คู่แล้วก็บานซิงค์ ถังแก๊สนะครับ ตามมุมขอบของ top เคาน์เตอร์ก็ตกแต่งด้วยคิ้วสเตนเลสนะครับ top เคาน์เตอร์ก็เป็นกระเบื้องขนาด อยู่ที่60 คูณเมตร20เป็นกระเบื้องแผ่นยาวนะครับ เป็น ลาย แกรนิโตสีดำนะครับในส่วนของ top เคาน์เตอร์ห้องครัวนะครับซิงค์ล้างจานก็ได้2หลุมนะครับ ที่พักจาน1ที่นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ของห้องครัวนะครับเป็นเคาน์เตอร์ยาว ดูมุมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งของห้องครัวนะครับ ประตูเชื่อมไปยังในส่วนของ ที่พักอาศัยนะครับห้องน้ำนะครับตรงนี้เป็นประตูลงไปยังหลังบ้านนะครับมุ้งลวดนี้ก็มีให้อยู่ในงบเช่นเดียวกันนะครับ มุ้งลวดประตูนะครับ เดี๋ยวเราไปชมส่วนของห้องน้ำรวมกันนะครับขนาดก็อยู่ที่3 คูณ 2 เมตรนะครับประมาณนี้นะครับ3 คูณ 2 เมตรนะครับ สวิตช์ก็อยู่ภายนอกห้องน้ำนะครับปลั๊กก็มีให้ด้วยนะครับตรงนี้ ห้องน้ำก็ detail เดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าแตกต่างกันตรงลายประตูนะครับ detail เดียวกันนะครับ detail เดียวกันหมดเลยนะครับตกแต่งในส่วนของกระเบื้องก็สเปคเดียวกันนะครับนี่ครับ ชักโครกนะครับ top นะครับขนาดใหญ่นะครับน่าจะกว้างอยู่ที่ประมาณ20 เซนนะครับคิ้วตรงนี้ก็เป็นสเตนเลส กระจกเงานะครับ พัดลมดูดอากาศโคมไฟ ฉากกั้นระหว่างโซนแห้งโซนเปียก ฉากปูนหนา10 เซน โซนเปียกของห้องน้ำรวม ตรงนี้ก็ ตัดด้วยกระเบื้องผิวนูนสีดำนะครับจากตั้งแต่พื้นถึงฝ้าข้างบนนะครับ ในส่วนของสุขภัณฑ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ rain shower hand shower นะครับ สีดำสไตล์โมเดิร์นเครื่องทำน้ำอุ่น สายทุกอย่างจะเป็นสายอ่อนหมดเลยนะครับ ช่องแสงหน้าต่างบานกระทุ้ง เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คืออีกมุมหนึ่งของห้องน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับบ้านหลังนี้ก็มีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ต้องขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับที่เรียกใช้บริการและก็เชื่อใจช่างสุเทพไม้แบบนะครับให้มาสร้างบ้านหลังนี้นะครับถือว่าเป็นบ้านไซส์ใหญ่ขนาดใหญ่ สีสันสดใสโดดเด่นมองเห็นแต่ไกลนะครับขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณไปยังท่านผู้ชมที่ติดตามชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาไอเดียการสร้างบ้านหรือว่าหาช่างสร้างบ้านก็ สนใจก็อยากจะแนะนำทางสุเทพนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ